โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick War นะครับ โอเค ผมบอกได้คำเดียว วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดแข่งขันครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ งั้นเราไปดูคลิปกันเลย Let's go ฮ่า ฟุบ ลำแสงพิฆาตดวงตา สู้ ลำแสงพิฆาตดวงตา ลำแสงพิฆาตดวงตา โอเคมาเลยมาเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปเข้าโหมดแข่งขัน วันนี้ผมจะมาเล่น ปกติก่อนแล้วกัน เอาเป็นอะไรดี อันนี้เราจะได้นักขุดเหมืองเพิ่มโบนัส10นี่สร้างความเร็ว โอเค ผมชอบ ผมชอบ ผมเอานี่แหละ ให้รอบที่หนึ่ง ปุ๊บ ไปกันเลย โอ้ เหมือนว่าเราจะต้องอัพอันนั้นก่อนนะ งั้นผมขออัพไปเลยแล้วกัน ขออัพข้ามไปเลยแล้วกัน อัพไปเลย เดี๋ยวตัดไปตอนที่อัพเสร็จแล้วกัน เพราะ ผมไม่อยากให้ทุกคนรู้นะ เดี๋ยวค่อยรู้แล้วกัน โอเค เสร็จแล้ว ไปกันเลย อยู่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ โอ้ มันสร้างมาแล้ว เราต้องรีบสร้างแล้ว สร้าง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  เร็ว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 โจมตีโจมตีโจมตี เร็ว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 มันมาแล้ว ชิมาแล้ว เอาตัวเล็กมาดิ เอาตัวเล็กมาดิเอาตัวนี้แล้วกันปุ๊บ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 มาเลย5ตัว ไปโจมตีพวกมัน เร็ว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  โอ้ย ถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็มีพลังนะ ฉันมีลูกสมุนถึงหลายตัวเนี่ย สู้ผมไม่ได้หรอกยาย เป็นไงเป็นไง โอ้โห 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 ยักษ์ตายแล้ว ตียักษ์ฉันตายแล้วแม่นะ ยายสู้ผมไม่ได้หรอก ยายยอมแล้วเนี่ย ยายแพ้แล้วเนี่ย ฉันจะเรียกกำลังเสริมออกมา เรียกไม่ทันหรอก บ๊ายบาย เย้ ผมชนะแล้วยาย บ๊ายบายนะยาย โอ้ย เดี๋ยวฉันจะกลับมาล้างแค้นแกแน่ คอยดู EP หน้าละกันเดี๋ยวฉันกลับมาล้างแค้น โอเค ตัดไปเลยแล้วกัน โอเค เราชนะยาเสร็จแล้ว แล้วก็ต้อง มาสู้กับเด็ก เด็กสเก็ต โอ้พระเจ้า แล้วจะให้เราอัพอะไรเนี่ย อัพอันนี้เลย อัพนี่สิ ใช่ ต้องอัพแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไปกันเลย โอ้โห นึกว่าจะเป็นหินนะเนี่ย คนอย่างผมเหรอ สร้างไปเลย แล้วคนอย่างผมนั้น อ้าว แบต โอ้โห อย่ามาแบตตอนนี้ คนอย่างผมด้วยนะ ก็ต้อง ปึ๊บ กด เฮ้ โอ้โห งั้นก็ ปึ๊บ แล้วก็ โอเค เรียบร้อย กลับกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ นักขุดเหมืองขุดเร็วๆ ฝั่งนั้นก็ขุดได้เป็นร้อยเป็นล้านแล้ว เร็วสิ เร็วๆ ฮะ จะให้ผมเรียกกองทัพใช่ไหม ปุ๊บ โอ้ ผมลืมบอกทุกคนเลยนะ เพราะผมนั้นเล่น อะไรวะ Stick War นะฮะ โหลดได้ ไป บุกกันเลย เราไม่ต้องรอนักดาบก็ไม่ก็ได้นะ ไปเลย ได้เวลา สร้างนักดาบ ตัว โคตรเยอะ แถมโคตรเร็ว ปิ้วไปเลย ฟุบ แล้วก็โจมตีด้วยความเร็วเหนือแสง ฟิว ปาหอกเลย ฟิว โดน ฟิว ฟิว ไม่โดน ตายเองเลย โอ้ย จะคิดว่าฉันเป็นเด็ก เล่นสเก็ต แล้วฉันจะไม่มีแรงสู้แกงั้นเหรอ แน่นอน ไม่มีแรง ฮ่าฮ่า ฉันสู้แกได้อยู่แล้ว ไม่มีทางอ่ะ ดูสภาพแกตอนนี้สิ แกอย่ามาพูดพร่ำๆแบบนี้นะเว้ย ขี้โม้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะชนะแกแล้ว ฮ่าฮ่า ขอคว้าชัยชนะไปละกัน อ๋อ เดี๋ยวฉันจะกลับมาล้างแค้นแกแน่ โอเค แล้วก็มาถึงใครวะเนี่ย นักเล่นเกมในตำนาน โอ้โห โอเคครั้งนี้เราอัพแบบนี้เลยปั้นไงแล้วก็ไม่ได้ค่อยใช้อยู่แล้ว ส่วนคนธนูไม่สิเราต้องอัพ นี่ ไปกดกันเลย ให้เรานั้นสร้างอันนี้ก่อนละกัน ไปเพิ่มความเร็ว โอ้โห มาแล้ว ขุด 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 ขุดได้ช้ามาก ไปเลย กระสุนช่างมันนะครับไปซื้อ ฮ่าคือมันรวยนะ ขุด ขุด โอ้โห ฝั่งนั้นเขาได้นักดาบแล้ว แต่ก็ขุดช้ามาก ส่งซอมบี้ออกไป5 ตัว ไปก่อกวนเขา เจ็บคอไปเลย โดนซอมบี้พวกผม โดนซอมบี้พวกผม โอ้ยปวดเจ็บคอนะ โอ้โห ฮ่าฮ่า ฉันคือนักเล่นเกมในตำนาน ฉันไม่แพ้แกง่ายๆหรอก ไม่เหลือครับ เนี่ย ตอนนี้แค่นี้ผมแค่เสกซอมบี้ไปคุณก็จะแพ้ผมแล้วเนี่ย ดูก่อน ขี้โม้ ไอ้นี่ขี้โม้ ฉันไม่ได้ขี้โม้ ดูฉัน โอ้โห มาแล้ว เร็วๆรีบเสกเร็วพวกเรา เร็วๆรีบเร็ว โอ้ เร็วๆพวกเรารีบกัน ช่วยกัน ขุด ขุด เร็วๆ โอ้ ดูแล้ว มันมาแล้วหรือเปล่า มันยืนทั้งกองทัพเลย <coughs> โอ้โห แค่นี้ฉันก็ไอแล้วเหรอเนี่ย โคตรแข็งแกร่ง งั้นเราไปเลยละกัน ไปลุย ลุยเฮลุย หุยเล่หุย โคตรชิงชิงชิง ชิงชิงพังชิงชิงฉางชิงชงชิงชิงชิงชงชางชง โอ้ นักเล่นเกมในตำนานอะไรเนี่ย โคตรอ่อน อ่อนยิ่งกว่าหมาจิ้มฟันอีก โอ้ย ฉันจะกลับมาล้างแค้นแกแน่ จากที่ฉันสู้ไปแล้วเมื่อกี้ ฉันก็จะมาสู้กับแกอีก แกคือใคร นักเล่นไพ่ในตำนาน โอ้โห ชื่อเท่เลยเนี่ย ไป เราไปกัน อูฟ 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 ว้า แล้วก็นี่สิ เขาเรียกว่าของจริง แล้วก็นี่ มาเลย โห มีเงินแค่ตั้งนี้ ใครจะทำนะครับ สิกมาเลย 6 ตัว ใช้กระกาบ มาทั้งหมดเลย <laughs> <coughs> นักเล่นไพ่ในตำนานแล้วมาเล่นเกมเพื่ออะไรนะ มาเลย เจ้านี่โง่มากเสกเนี่ยเสก อยากมาเนี่ยต้องเสกนักดาบแบบข้าสิ ดูได้ตั้งหลายตัวแถมตีแรงอีกส่งพลธนู ส่งลูกศรพิฆาตไป ไปเลยลูกศรพิฆาตมาแล้วสายฟ้า ท่อ อ้อยค้างโอ้ยเป็นไง เป็นไงบอกแล้ว ส่ง ที่ปั๊มเลือดไปฮ่าฮ่าฮ่า ได้ เป็นไงล่ะบอกแล้วมันโคตรดี เอ๊นักเล่นไพ่ในตำนานโคตรอ่อนเลย โอ้ยอย่ามาเว้ยอย่ามา โอ้โหชนะอีกแล้ว ฉันจะกลับมาล้างแค้นแกแน่ ฮ่าฝันไปเถอะ และชัยชนะของเราก็คือ ตัวเอง เฮ้ โคตรดีใจเลยในสุดผมก็ชนะแล้ว ความยากคือระดับง่ายต่อไปผมจะเล่นระดับยากปานกลางนะ โคตรดี โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยสวัสดีครับ